เนาะเพราะว่าหัวโขนที่มันสวมมันค่อนข้างจะหนัก แต่แม่แม่ชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทำให้มีพลัง อ่ามีพลังในการที่เอ่อทำงานต่อไปนะพอได้มาเติมไฟเอ่อที่เป็นความสุขเอ่อความรักของแม่แม่ทุกคนที่ที่มีต่อกันเนาะแล้วก็มีต่ออันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจึงทำให้เรามีพลังเพราะฉะนั้นต่อยขอยกรางวัลนี้ให้แม่แม่ทุกคนนะคะ
อ่า พอบอกว่าที่ได้รางวัลนี้เพราะว่าไลอันด้วยใช่ไหม
ใช่
เออแล้วแม่แม่ไลอันอ่ะ
มีพลัง
ที่ทำให้มีพลังแม่หรืออัน
ใช่มีพลังมีพลัง
อ่าแล้วแม่แม่ไลอันด้วยที่ช่วยมาเติมเต็ม
แม่แม่อะไรอันด้วยแม่แม่เนี่ยสำคัญที่สุด
เขาบอกว่าทำงานน่ะหนัก
อืม
เครียด
เคลียร์
แต่พอมาตรงนี้หน้าบานยิ้มเลย หายเครียด
ครูเกดอย่าเน้นครูเกดอย่าเน้นอาย ขอบคุณทุกคนค่ะ
มี อ่ารางวัลของผอนี่ของหนู
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ถ่ายถ่ายรางวัลมาปางรางวัลมาปางเนี่ย
กว่านี่แพงเออ วันนี้แม่แม่แสดงความยินดีที่หมออได้รับรางวัลผู้เสียสละนะคะ
ได้รางวัลปลางเหรอ
มาไม่เห็นมีช่องเงินเลยอะ
กระเป๋ามะรางวัลของปางบอกเลย
โอเคค่ะ